จิตวิทยาทำให้แฟนลดสถานะ ต้องคลานกลับมา สาเหตุที่คุณโดนลดสถานะ บ่อยๆ ต้องวิ่งไล่ตามความรักบ่อยๆคบกับใครมันก็ไม่เคย work นะครับโดนทิ้งตลอด นั่นเป็นเพราะวิธีคิดหรือ mindset ของคุณ คุณคิดว่าเราใช้ชีวิตเพื่อไล่ล่าความรักครับ และ สมองของคุณมันมักจะมีคำนี้ครับ เช่น หาแฟนชีวิตนี้หาแฟนดีๆ หาแฟนคืออะไรครับ คือการไล่ล่าครับ พอ mindset หรือโปรแกรมของคุณมันถูกตั้งไว้แบบนี้ว่าชีวิตมันต้องหาแฟน มันต้องหาแฟนสวยหาแฟนหล่อหาแฟนรวยหาแฟนดีหาแฟนดัง พอคุณใช้คำว่าหาแฟนครับ ชีวิตของคุณเลยต้องไล่ล่าความรักตลอดทั้งชีวิตครับ เพราะสมองมันถูกตั้งโปรแกรมครับ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่สมองได้ยินคำว่าหาแฟนนั่นหมายความว่าครับ หมายความว่าเราจะมีความคิดว่าเขาเนี่ยดีกว่า เขาเนี่ยมีตัวเลือกมากกว่า ถ้าเขาเลิกจากเราไปเนี่ยเขาจะต้อง happy มากกว่า เพราะอะไรครับ เพราะคุณมี mindset ว่าคุณต้องหาแฟนไงครับ อะไรก็ตามที่เราตามหาสมองจะคิดว่ามันดีกว่า พอคราวนี้เวลาคนขอลดสถานะคุณเนี่ยและไอ้โปรแกรมเดิมของคุณมันคิดว่าเราต้องหาแฟน สมองจะตีความว่าไอ้คนที่ขอลดสถานะเราเนี่ยมันกำลังจะไปมีความสุขมากกว่า มันกำลังจะมีชีวิตที่ดีกว่า มันกำลังจะเจอคนที่ดีกว่า มันกำลังจะมีความสุขมากกว่าเรา มันจะไปได้ดีมากกว่าเรา คุณจะยิ่งเจ็บปวดครับ เพราะอะไรครับ โปรแกรมของคุณมันถูกตั้งว่าชีวิตนี้ต้องหาแฟน คนเราเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า subconscious mind หรือจิตใต้สำนึก มันคือ 95% ครับ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณมีโปรแกรมใส่เข้าไปครับ จิตใต้สำนึกจะทำหน้าที่ให้ชีวิตของเราคงเส้นคงวา ไม่บวกเกินไป ไม่ลบเกินไป มันจะพยายามทำให้ตรงตามโปรแกรมนี้เพราะสมองมนุษย์มันกลัวภัยอันตราย เพราะงี้จะอยู่ในความอบอุ่น โปรแกรมใดก็ตามแต่ที่ถูกใส่มาเนี่ยมันก็จะ ยังวนเวียนอยู่แบบนั้นครับ จิตใต้สำนึกมีหน้าที่ทำให้ชีวิตของคุณคงเส้นคงวาตามโปรแกรมของคุณ เพราะงั้นเนี่ยประการด่านแรกที่คุณจะกลับมาชนะในเกมนี้คุณต้องเปลี่ยนปลดล็อกความคิดในหัวของตัวเองก่อนครับ เพราะงั้นเนี่ยจำไว้ครับชีวิตของคุณนะคุณต้องตั้งโปรแกรมของตัวเองใหม่ พร้อมกับตั้งโปรแกรมของสมองอีกฝ่ายใหม่ ถ้าเราจะต้องแก้โปรแกรมเดิมเนี่ยคุณต้องมี mindset ว่าอะไรครับ เราจะต้องใช้ชีวิตให้ดีขึ้นทุกด้าน เพื่อดึงดูดความรักเข้ามาครับ ความรักมันต้องไล่ล่าฉันไม่ใช่ฉันไล่ล่าความรักจนไม่มีเวลาพัฒนาตัวเองครับ มันจะมี2อย่าง ถ้าคุณจะ กลายเป็นคนที่ใครๆต้องวิ่งไล่ล่า และไอ้คนที่ลดสถานะต้องคลานกลับมามี2อย่าง คุณค่าในตัวของคุณจะเป็นตัวดึงดูดเขาเข้ามาหลายคนคิดว่าคุณค่ามันก็คือภายนอก หรือบางคนคิดว่าคุณค่ามันก็คือภายใน การคิดบวกการเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสครูคมบอกว่าไม่ใช่ครับ มันต้องประกอบด้วย2ส่วนครับ ที่จะดึงดูดคนเข้ามาครับ1ครับ mindset ครับ บางคนบุคลิกภายนอกดีหมด แต่ mindset ไม่ใช่ เพราะเนี่ยวิธีการเปลี่ยน mindset ของคุณเนี่ยมันต้องเปลี่ยนที่จุดนี้ครับ be คือเลยครับคุณมีความเชื่อต่อตัวเองว่าอย่างไร หรือเรียกอีกอย่างคือโปรแกรมในจิตใต้สำนึกครับทำให้ชีวิตของคุณมันคงเส้นคงวาถ้าคุณเชื่อว่าคุณต้องวิ่งไล่ตามความรักชีวิตต้องหาแฟนคุณต้องวิ่งไล่ตามอยู่แบบนี้ตลอด ครูคอมมี10ประโยคครับการลงโปรแกรมใหม่ ให้พิมพ์รหัสว่ารักตัวเองครับจะมี10ประโยคที่คุณจะต้องเอาไปใส่โปรแกรมในหัวของคุณเองใหม่แล้วครูคอมการันตีเลยครับว่าไอ้10ประโยคนี้พอคุณเอาไปอ่านนะคุณจะรู้สึกเบา คุณจะรู้สึกดีขึ้นมาทันทีหลังจากคุณอ่าน10ประโยคนี้ครับซึ่งมันต้องเป็นโปรแกรมใหม่ของชีวิตคุณครับเรื่องนี้ครูคอมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ 40,000 ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย 20,000 พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือ0 บาทราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับเฉพาะ5ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า 3,900 บาทครับคือ11จิตวิทยาปั่นหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ7จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคอมแถมอีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ1เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ 5 ท่านแรกนะครับ